คัดพิเศษแล้ว
บ่ค่ะ อืม
แล้วก็ออกในนี่พร้อมหมดเลข
มั่นใจว่าออกในนี้แน่นอน
ออกในนี่ครับผม
ถ้าบ่ออกเด็กเซียนเตี้ย
ถ้าบ่ออกอะ มันเป็นไปว่าได้เลยนะ
อ๋อ
ถ้าบ่ออก สองตัวนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์มา
คนถามซื้อสูตรบ่ขายคนถามซื้อเท่าใดก็จ้าห้าหมื่นที่บ่ได้ยินว่า
เท่ากับอะไรปีต่อปี งาน งาน
ปาดแม่นเฮาขายบ่
ว่าขายก็ได้ยุ่นแล้วกันขาย
ขายแล้วห้าหมื่น
มอเตอร์ไซค์อีกห้าคันอีหลีบ่ค่ะอันนี้
กาดได้ได้ตาโดดแล้วละ
อืม
บอกเพิ่นว่าได้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เลขวิ่งนี่มันบ่ใครหลุด เลขวิ่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนเตี้ยสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ มาตามเซียนเตี้ยเนาะค่ะ ได้ยินว่าแม่นคักแม่นแน่สูตรนี่
ครับ ครับ
สูตรนี่
ใครอยู่ <laughs> ลองเบิ่งครับ
ค่ะ
เดินดีมากตลอดเลยบ่ค่ะ สูตร
ช่วงนี้ก็ เขาว่าตลอดอยู่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย
อัน
เอาคือบ่ตั้ง
สูตรนี้ได้มาแตะโดนแล้วแมันบ่ค่ะ
ครับผม ก็ใส่สูตรนี้ตลอดครับผม
ห้อง อืมห้องก็เห็นเซียนเตี้ยเนาะ
แต่ว่าขยับจักจักน้อยหนึงขยับบางหนึงเพราะว่าเลขมันเป่า
ยับไป
เลขมันมาสองตัว เลขขยับจากเก่าน้อยหนึง แต่ว่าก็เลขก็ออกในนี่แหละครับ
แต่ว่าสูตรของเซียนเตี้ยนี่เห็นว่ามีคนมาขอซื้อติค่ะ
ก็มีอยู่มีมาเรื่อยๆอยู่น้ำบ้านเฮาก็มีคือกัน
มีคน ขอซื้อสูตร
ขอซื้อซื้อเลขวิ่ง
อืม
ซื้อเลขวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
วิ่งนี่บ่หลุดจักเที่ยบ่ค่ะ
เลข ประมาณจักสี่งวดแล้วบ่หลุด ปีนี้เด่นก็ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาแม่น
อันอันนับปีใหม่นี่
นับเป็นปีๆไปเลยก็ประมาณจัก สามสี่งวดนี่ละตั้งแต่ปีใหม่มานี่ละ
คันเป็น เพราะว่าคันไปไล่แต่พูดน่ะมันไล่บ่ไหว
ก็บ่หลุด อืม แม่น
คนถามซื้อสูตรบ่ขายคนถามซื้อเท่าใดก็จ้าห้าหมื่นที่บ่ได้ยินว่า
เฮาก็ไล่ปีต่อปี แม่น แม่น
ปาดแม่นเฮาขายบ่
ว่าขายก็ได้ยุ่นแล้วกันขาย
ขายแล้วห้าหมื่น
ครับผม
ได้รถมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันอีหลีบ่ค่ะอันนี้
แต่เรา
กาดได้ได้ตาโดดแล้วละ
อืม
บอกเพิ่นว่าได้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เลขวิ่งนี่มันบ่ใครหลุด เลขวิ่ง
เด็กดิ่งบ่ใครหลุด หาโตวประกบเอา
งานบ่ตัวประกบก็ประกบให้เรียบร้อยแล้ว
โตวประกบให้เรียบร้อย
มางวดนี้เราประกบให้แล้ว
แล้วบัดนี้เส้นเตี้ยได้ยินแต่ว่า
เพราะว่า
งวดเอองวดนี้นี่ โค้งสุดท้ายชุดคัดให้แล้วแมันบ่จัน
ครับ
คัดชุดลงทุนเลยแมันบ่
อันนี้คัดเรียบร้อยแล้วนี่ งาน
ชุดลงทุนคัดพิเศษแล้วแมันบ่ค่ะ
ครับผม คัดพิเศษแล้ว
อืม
แล้วก็ออกในนี่พร้อมหมดเลข
มั่นใจว่าออกในนี้แน่นอน
อืม ออกในนี่ครับผม
ถ้าบ่ออกเด็กเซียนเตี้ย
ถ้าบ่ออกอะ มันเป็นไปว่าได้เลยนะ
อ๋อ
ถ้าบ่ออกว่า
นั่นต้องออกอยู่ใน
บ่มีแนวท่าบ่
ออกออกในนี่
พ่อใหญ่สมปองแล้วให้ทุบหำแหม่
พอ เราเราอันนั้นสั่งเรา สั่งเล่าอันนั้น
คนละชื่อ
อ่าคนละซื้อคนละนั่นแต่ว่าออกออกในนี่เลข
ค่ะ อ่าเอา
อา
เซียนเตี้ยเรา
เอามีตัวใดเนี่ย
มั่นใจ
มั่นใจ
จ้า
ออกแน่นอน
ก็ เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งงวดนี้มาเก้ากับสองสองตัวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มา
เอา เก้ากับสอง
อืม
ไว้สิบ่กอดข้อกันมาบ่ค่ะ
ถ้า ถ้าผู้ใดคิดว่าเก่งเลขวิ่งก็มาใส่สองตัวนี่ก็คือได้
กอดข้อกันมาได้บ่เส้นเตี้ย
มันก็ห่างๆมาแต่ว่าคิดว่าบ่มานำกัน
อืมสิบ่มานำกัน อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันโดนอีหลีสิมานำกันแต่ว่าบ่มานำกันเจ้านี่บ่มานำกัน
ค่ะ
เก้ากับสองนี่
เก้ากับสองบ่มานำกัน
สองตัวมาตัว
แต่ว่าสองตัวนี่มาแน่นอนตัวหนึ่งขั้นต่ำ
อ๋อ บนหรือล่างจ้ะ
นั่นล่าง
เน้นล่าง
นั่นล่าง
เน้นล่าง
นั่นล่างเลยแต่ว่าก็มีบนอยู่จับคู่ให้นี่ก็มีบนอยู่สองตัว
อืม
ค่ะ เอาเอา
เก้ากับสองจับคู่ให้ก็ได้เก้าห้า
นี่จับให้เจ้าครูค่ะ
แปดคู่จับทั้งหมด
ค่ะ
ชุดเต็มเนาะเก้าห้า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าสี่ปันลักสองก็สองห้าสองเจ็ดสองหนึ่งสองสี่
แปดหาง
ครับผม
อันนี้บน
สองสี่กับเก้าหนึ่งเป็นบนส่วนนั้นเป็นล่างบัด
อ๋อ
สองสี่กับเก้าหนึ่งเน้นบน
ครับผม
อืม
อืม
ส่วนนั้นเป็นล่างบัด
ก็อันนี้คือร่วมเต็มแล้ว
แมนแมนออกในนี่พร้อมเลย
หืม
ออกได้นี่
ออกอยู่ในนี่เลย
สุดร่วม
อันนี้สุดร่วม
สองสี่เก้าหนึ่งนี่เน้นบน แต่ว่ากันบนล่างนั่นแหละแต่ว่าให้นักบน
อืม
แม่นบ่ฮะ
คือคือเก้าหนึ่งกับสองสี่น่ะบ่ต้องซื้อล่าง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
โอ้เอาไม่สัน
บาดนี้ส่วนนั้นก็ที่เหลือเป็นล่างหมด
อืม
อืม
อืมแยกให้ แต่ว่าข้างบนบ่มีวิ่งเนาะจับให้ไปเลย
ครับผม
ก็คือร่วม
แล้วก็
วิ่งบนวิ่ง
ไปโลด
อืม
มันค่อยบ่สับสนแยกแต่จับคู่
วิ่งวิ่งบนล่างบ่
เซียนเตี้ย แต่ว่าเลขวิ่งนี่รุดยากติค่ะ
บ่บ่หลุดเลขวิ่ง
สองตัวมาตัว
สองกับเก้าไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
เพิ่นคือใหายสองเก่ามาดังเดือน
มันมันมันกับคนละอาจารย์คนละสำนัก
อันนั้นมันเป็นเลขฝัน
อันนั้นเพิ่น
อืมอันนั้นของเขาเจ้ามันอาจจะเขาเขาเจ้าก็ได้เห็นบ่ล่ะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ประกันเลยว่าจังไดก็บ่มานำกันเราก็บ่ออกความสองเก้า
ค่ะ ประกัน อืมบ่ประกันเลยบ่
บอกเลยว่าบ่ออก บ่ออกแต่ว่าหาหนึ่งบ่ประกัน
อืม
หาหนึ่งบ่ประกันมีโอกาส
เพราะว่ามันมันเซียนเตียนแล้วเป็นสูตรคำนวณ
งาน งาน
ของเพิ่นน่ะมันเป็นเลขฝันเลข
นั่นเป็นความฝัน
งาน
ผี
แม่น
งานอันนี้เฮาเลขเขาคำนวณเนาะ
อ่ามันสิบ่คือกัน ค่ะ
คำนวณมาแล้วมันก็ มันก็ได้จังซี่แล้วนะออก คันเพชรนี่บ่เกินหนึ่งงวดหรอกงวดหน้าออกเขาคือเก่าหน้าสุดสุดคำนวณ
เขาโป่งเลยคันสมมุติหลุดงวดหนึ่ง
อืมงาน
งวดต่อไปคือโป่งเลยอ๋อ
งาน
คือเก่า คือเก่า
อันใดก็พอย่ำนะจ้ะเซียนเตี้ยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวิ่ง
วิ่งเก้ากับสอง
วิ่งบนล่างหรือว่ายังไงคะ
วิ่งวิ่งนี่ตามที่จริงนี่ ถ้าเขาว่าท่านได้ครูบ่รู้บนบ่รู้ล่าง
อืม
คือร่วมเลยคือเก้ากับสองจักสิเป็นบนเป็นล่าง
ก็เป็นบนล่าง
ได้ได้ที่
ถ้าได้ครูปุ๊บมันสิเป็นบนเป็นล่างมันจะแยกกันเลยวัน
เลยไหม
แยก
อืม
เราแยกไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ถ้าวิ่งนี่ร่วม
ถ้า ถ้าแม่นคันวิ่งนี่คือร่วม
จับคู่ค่อยแยก
เอาบนล่างเลยเนาะ
บัดนี้คันคันเฮาจับครูปุ๊บนี่เฮาก็สิได้บนได้ล่างบ่ล่ะ
ค่ะ
คือยังคือยังแยกมาให้มันสิเป็นจังซั่น
จ้ะ วิ่งบนล่างไปเลยนะคะเก้ากับสอง
มันว่าวิ่งซื่อๆแต่ส่วนมากเขาเจ้าวิ่งบนเนาะ
เขียนสองสี่กับเก้าหนึ่งก่อน
เอาว่าเป็นหยังฟังเอาค่ะคุณผู้ชมฟังเอาบานี้จับคู่ค่ะจับคู่
อืม จับคู่เนี่ยก็
เอาบนก้อนจ้าเอาบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับที่วาน่ะ
ถ้าบนนี่อย่างเดียวก็คือมีสองสี่กับเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องกลับเหรอคะ
บ่ต้องกลับเพราะว่าเนี่ยให้เราสามตัวก็มีห้าสองสี่กับสามเก้าหนึ่ง
ห้าสองสี่กับสามเก้าหนึ่ง
เพราะนี่เลขบน
ปักลักไว้เรียบร้อยแล้วบ่ต้องกลับ
งาน บ่อันซุมนี้บ่ต้องกลับหรอกบ่ต้องโต๊ดก็ได้
อืมตรงๆเลย
เพราะว่ามันมัน มันสิเฮ็ดมาเป็นจังซี่ ซุมนั้นก็เป็นล่างเบิดเลย
มีตัวใดแน่จ้าล่าง
ล่างก็สิมี เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสี่ สองห้า สองหก สองหนึ่งสองสี่ โอ้สองหนึ่งเราก็สองสี่เป็นบน สองสี่นี่เป็นบนเพราะเป็นล่าง
เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้า
เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าสี่ สองหนึ่งสองอย่างเนี้ย
สองห้า
สองห้า สองเจ็ด
ยกเว้นสองสี่กับเก้าหนึ่งเป็นบนทุกนั้นเป็นล่าง
มันมารถไอ้ตะคิวมากกว่านี้ เสียสมาธิเลยสองห้าแล้วก็สองเจ็ด
สองห้าสองเจ็ดสองหนึ่ง
มีปากกาแดงนะ
ออกในนี่เลย
แล้วท่านไปใช้
อื
แต่ว่าคันคันอันนี้มันก็
บ้านนี่
มันซื้อล่างตัวเดียว
ล่างตัวเดียวนี่มันเป็นเลขงามเด้
จอบเอาเด้อ
ซื้อเก้าเจ็ด ล่างตัวเดียว
เก้าเจ็ดเลยบ่
งาน
โอ้พ่อก็ยิมันใจนะพ่อเนาะบัด
เก้าเจ็ดล่างตัวเดียวนี่ก็ซื้อแต่เก้าเจ็ดตัวเดียว
โอ้ขันทุนหน่อย
คันออกถ้าออกซุมนี้บ่ได้กินเด้นี่
หึ
คันออกเก้าเจ็ดนี่ได้
เสี้ยนก็บอกคอยว่าซั่นเดี๋ยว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 ปรับ
ค่ะ
เพราะว่า
กล้องหน้าให้กัน
เพราะว่าซื้อเก้าเจ็ดตัวเดียว
เอาลองหันทางนี้ไป ลองหันเป็นกล้องหน้าเด้อค่ะเพราะมันไลฟ์สด
เออเฮาบ่เห็นเนาะ
เป็นอะไรจะเห็นหน้าบ่
ตอนนี้เออเห็น ไว้
เพราะว่ากล้องหลังเดี๋ยวมันเสียงคอยลองเป็นกล้องหน้าลองให้เซียนเบาด้วยจ้ะ ล่างฟันตัวไหนนะคะ
เก้าเจ็ดตัวเดียว
ล่างฟันเก้าเจ็ด
ล่าง ถ้าบ่ออกเก้าเจ็ดก็บ่มีตัวออกคือกัน
นึกว่ามันสิท่าถ้าบ่ออกเก้าเจ็ด
กระซ้ำท่าดินี่คันบ่ออกเก้าเจ็ดบ่มีตัวออก แสดงว่ามันออกเก้าเจ็ด
ถ้าถ้าบ่ออกเก้าเจ็ดเนี่ยมันก็สิลดลดหลั่นมาเป็นซุมนี้
แม่ อ
จ้า
เป็นื
ม
เก้าเจ็ดนี่มันตัวเดียวเฮาสำหรับคนงบน้อย ซื้อร้อยหนึ่งก็ได้จังซี่นะ
จ้ะ
คันเฮาซื้อหลายตัวบ่พอเด้แปดคู่นี่
ล่างฟันเก้าเจ็ดเม็ดเดียว
อืม
งาน
ถือจนได้ลดหาขั้น
ถูกครับ เอานี่ครับถูกแค่
เบาย้อนอดีตดอกจ้าแล้วก็
เขาเจ้าขายแพงกว่าเขาจักหน่อยแต่ว่าก็บ่เอา เพราะว่าจั่งใดก็บ่
มันปิวแท้
อืม
แต่ว่ามีอยู่เก้า
เก้านี่มี
แต่ว่าแห่งบ่กอดข้อกันมากับสอง
เก้ามีเก้ามี บ่บ่มานำกัน
อ๋อ
มันปิวกระดาษปิว